สวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ช่อง Jona Channel กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กันในเกม Garena Delta Force กันนะครับวู้ฮู้ดีใจกันหน่อยครับทุกคนเกมใหม่เปิดตัวทั้งที แต่ก็เปิดมานานแล้วนะครับ เปิดมาได้หลายวันแล้วนะฮะเรียกว่าเกือบจะเดือนแล้วก็ว่าได้นะทุกคนใช่ปะไม่รู้เหมือนกันนะฮะช่างเถอะ เอาเป็นว่าวันนี้เราจะเปลี่ยนเกมกันบ้างนะครับหนีจากเกมหมาที่เรารักมาเป็น Garena Delta Force Mobile กันบ้างนะทุกคน
Okay.
มาดูกันสิว่าจะสนุกแค่ไหนนะฮะ พอดีว่าผมก็ได้ไปซ้อมมาบ้างนะครับ ทุกคนตอนนี้เลเวลก็อยู่ที่ 32 แล้วนะครับ ถือว่าเลเวลนี้ก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะ <laughs> เล่นประมาณวัน 2 วันนี่แหละครับ ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยนะ ช่วงนี้กำลังติดเลยนะครับ ทุกคนใครที่เป็นแฟนGarena Delta Force เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ผมอาจจะมือใหม่บ้าง หรือว่ามีบางอย่างหรือว่ายังไงที่ยังไม่รู้ในตัวเกมนี้ก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับทุกคนแต่สำหรับการเล่นเกมนี้นะครับผมก็มองว่ามันคล้ายกับเกม Arena Breakout มากๆเลยนะทุกคนเอาละครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ไม่ขอพูดมากละกันนะครับ เดี๋ยวเราไปปล้นสะดมกันใน map กันเลยดีกว่านะครับเพิ่มมูลค่าให้คลังเราดีกว่านะ จะได้มีตังค์ใช้ในอนาคตนะทุกคน <laughs> ใช่ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับ ว่าผมจะสู้ชาวบ้านชาวช่องเขาได้หรือเปล่านะฮะไม่รู้ว่าจะจัดเซตอะไรลงไปหรือว่าปืนอะไรลงไป แต่ใจเนี่ยพร้อมสู้เสมอครับทุกคนไปลุยกันเลยครับ Let's go เติมเกม Delta Force ได้ทุกแพลตฟอร์ม ทั้ง Steam และ Garena ไม่ว่าจะมือถือหรือ PC ก็เติมได้ที่ Richman Shop ถูกกว่าเติมเองเข้าไวเติมเกม Garena Delta Force ID เดียวกัน เติมได้ทั้งมือถือและ PC หรือจะเติม Delta Force ของ Steam ก็มีให้เติมเหมือนกัน เติมเกมบนเว็บรับส่วนลด Richman Coin พร้อมผ่อนได้นานสูงสุด 10 เดือน มีเกมชั้นนำมากมาย มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเข้าไวผ่อนได้ แถมมี point สะสม มีสิทธิ์รับแพ็คเพิ่มที่ Richman Shop เท่านั้น โอ้โห มีแอนิเมชันด้วยนะครับทุกคน เท่จัด นี่ครับตัวละครทีมเราครับทุกคน Mayday Mayday ขอกำลังเสริมด่วน <laughs> ยังไม่ลงพื้นเลยทุกคนขอกำลังเสริมแล้วเอาละครับ รอบนี้สุ่มมาได้เป็นโรงปูนซีเมนต์นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็ไม่เกิดใกล้ safe ด้วย ถือว่าเกิดได้สวยมากๆนะฮะไม่มีโอกาสได้ลุ้น safe เลยไปครับทุกคนพร้อมลุย go ว้าวมาแล้วครับทุกคนชิบหายละ <laughs> ผมลืมพากระสุนมา และทางออกคืออยู่ไกลมาก ลืมใส่กระสุนยังพอทน ลืมพากระสุนมานี่พอเลยทุกคน <laughs> ไม่ไหวเลยว่ะ ผมทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวผมไปรับ quest ก่อนละกันทุกคน เพื่อที่จะได้ถอนกำลังใกล้ๆซะหน่อย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีตี้หรือเปล่านะ เพราะว่าปกติจะมีตี้เกิดฝั่งโน้นด้วยนะครับทุกคน ต้องเสี่ยงละ ไม่อยากวิ่งไกลครับ แล้วคือผมจัดเซตใหญ่มาด้วยครับ แต่ผมลืมพากระสุนมา สงสัยน่าจะต้องเอาปืนไปเคาะหัวเล่นและทุกคน <laughs> โอ้ยกระตุก เฮ้ยทำไมมีเสียงวะ บอทหรือคนวะเนี่ยชิบหายแล้วทุกคน ผมเริ่มหวั่นแล้วไง <laughs> ปืนไม่มีลูกเนี่ยเริ่มหวั่นแล้วแล้วผมไม่อยู่ไงสงสัยนานไม่ได้ครับอันตราย <laughs> วิ่งสับตีนแตกเลยไม่อยู่แล้ววิ่งไกลก็ยอมอ่ะตอนเนี้ย น่าจะวิ่งยาวเลยครับทุกคนเดี๋ยวขอค้นอะไรติดไม้ติดมือไปหน่อยละกันนะครับเผื่อเจอของม่วง เฮ้ย <laughs> ของทองมาไงเนี่ยแล้ว drop กันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหเพิ่งรู้นะเนี่ย นิ่งไว้ครับนิ่งไว้ข้างๆมีคนครับทุกคนถึงทางออกสักที เกือบไม่รอดครับยังดีครับทุกคนเกมนี้วิ่งมาไม่เจอใครเลยแต่มาเจอทางออกนี่แหละ โอเคครับเพื่อนๆถอนกำลังเรียบร้อยและเกมนี้ออกมาได้มูลค่า 300,000 ไม่ต้องทำอะไรเลย <laughs> ชิวจัดเลยทุกคนเล่นง่ายนะเกมเนี้ย เอาเลยครับทุกคนมาดูเกมนี้กันดีกว่าเกมนี้ผมเตรียมกระสุนมาเป็นรถ10ล้อเลยทุกคน <laughs> เกมเมื่อกี้ลืมกระสุนได้ไงก็ไม่รู้เกมนี้คือพร้อมลุยมากๆครับเจอตี้ไหนขอยัดตี้นั้นเลยแหละแต่ตอนนี้ผมจะทัน safe ปะวะทำไมเพื่อนวิ่งเร็วจังอะเฮ้ยเอ้ยทันเปล่าทันเปล่า <laughs> มาดิใครจะเร็วกว่ากันผมว่าเพื่อนได้แน่เลยวะ เอ้ยโอ้โหไม่ได้กดไม่ทัน เหมือนมันเข้า safe ผมแล้วนะมันเด้งออกไปได้ไงวะแล้วข้างบนเหมือนจะมีตี้มานะทุกคนมียิงกระบอดด้วย เสียงเงียบไปละเดี๋ยวกินแก้ปวดรอเลยแล้วกัน นี่ไงทุกคนข้างหน้าเลย โอ้โหสอยบอดล่วงเลยกระสุนแรงปะเนี่ย เรียบร้อยเพื่อนล้มไปแล้วหนึ่ง หุยก่อพัง ตาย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 หนึ่งตายหนึ่งสวยครับเฮ้ยตัวนี้ตายเลยครับทุกคนน่าจะมาตัวเดียวนะเมื่อกี้ผมยิง headshot ไปอ่ะไม่รู้ว่า เป็นเพราะเข้าหัวแล้วตายเลยหรือเปล่านะครับไม่ล้มเลย แต่ข้างหน้าทางเข้าเนี่ยผมว่ามีแน่ๆทุกคนเมื่อกี้ ก่อนยิงไอ้ตัวนี้ไปเห็น มีคลื่นแดงๆยิงอยู่นะทุกคนเฮ้ยมีทุกคนมีข้างนอกมีแต่ว่ามีแค่เสียงเดียวอ่ะ อ้าวตัวนี้ขึ้นไม่ได้หรอโอ้โหจบแล้ว งั้นเก็บของก่อนแล้วกันทุกคน เดี๋ยวเพื่อนมาแย่ง หุยเซตดีมากเลยทุกคนตัวนี้เล่น AUG แต่งเต็มเลย แล้วเล่นกระสุนฟ้าอีกซะด้วยของแรงนะเนี่ย โอเคทุกคนเดี๋ยวไปชุบเพื่อนก่อนละกัน เห็นปะไอตัวที่ไม่ได้ยิงใครเนี่ยมันโซยของกับผมแล้วเนี่ย ไม่ยอมชุบเพื่อนเลย แล้วคือเป็นคนไทยกันหมดด้วยนะ สุ่มทีมมาเนี่ยส่วนมากจะเจอเป็นคนไทยหมดเลยนะครับที่ผมเล่นมานะแล้วคือแบบชอบแย่งของเว้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมก็งง อันนี้ขออนุญาตบ่นเลยนะฮะ ไม่รู้ทำไมนะครับ แล้วแบบบางคนนะชุบขึ้นมาแทนที่จะฮิวตัวเองอ่ะไม่ครับ วิ่งค้นของก่อนเลยเว้ยอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะ แล้วแบบเป็นคนไทยแล้วมีอายุด้วยนะแบบอายุเยอะกันด้วยอ่ะไม่รู้ทำไมชอบแย่งหรือว่าเกมนี้เขาแย่งกันได้ไม่ซีเรียสหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ <laughs> หนี Arena Breakout มาก็ยังมาเจอใน Delta Force ด้วยเนี่ยทุกคน และเรียบร้อยครับทุกคน <laughs> เพื่อนเราลงไปนอนอีกแล้วครับ เหมือนตี้เขาจะเหลือคนเดียวนะครับแล้วดักอยู่ข้างหน้าเนี่ยไม่ยอมไปไหนเลย
Watch out for the flash.
โอ้โหกำลังจะดันจบละสโมกมาพอดีทุกคน เรียบร้อยครับล้มไปหนึ่งแสดงว่าตีนี้ก็ยังมีอีกแน่ๆเลยทุกคน เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้ามี เอ้าเพื่อนล้มไปอีกแล้ว เดี๋ยวรอจังหวะก่อนแล้วกันครับทุกคนเขาเล่นมุมอ่ะผมวิ่งออกไปผมโดนแน่ๆเลย เราไม่ยอมโผล่เลยทุกคนไอ้นี่มันดักมุมจัดเลย โผล่หน่อยดิวะวัดกันหน่อยเฮ้ย เอาเจ็บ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 นั่นน่ะเจ็บนั่นน่ะ <laughs> เอ้ายังล้มอีกไอ้กี่ตัวกันวะเนี่ย แล้วเพื่อนก็จะไม่รอดละชุบก่อนละกัน โอ้โหปืนตัวนี้ง่อยจัดเลยทุกคน ตัวเมื่อกี้ล้มเพื่อนเขาอยู่ตรงไหนวะทุกคนผมว่ามีโอกาสโดนดักเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวดูศพเพื่อนก่อนดิเพื่อนคนนี้เก็บอะไรมาบ้างเนี่ย ว้าวแล้วเพื่อนเล่นเป๋าใหญ่ซะด้วยแบบนี้ต้องยืมมาแบกของซะหน่อยละปืนเพื่อนน่าจะไม่เอานะทุกคนเพราะราคามันก็ไม่แพงมากนะครับ MP5 เอง เพื่อนน่าจะซื้อได้อยู่ เดี๋ยวขอยืมเป๋าเพื่อนมาก่อนละกันนะครับกระเป๋าเพื่อนใหญ่กว่า นี่ไง นี่ไงเห็นปะ ดูสิทุกคน โห เพิ่งชุบมาเมื่อกี้ แล้วก็ทรยศกันเกินบางทีอ่ะ โอ้โห ปืนกากจังวะเนี่ย <laughs> เล่นอะไรเนี่ย ได้มาแค่ AUG ครับทุกคนปืนดี นอกนั้นก็ขยะหมดเลย ผมเพิ่งจะจัดของเสร็จไปตะกี้ มีตี้มาอีกแล้วครับทุกคน เผลอๆตี้นี้เต็มตี้เลยครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า เงียบหายแล้วครับ น่าจะเจอตี้หนูอีกแน่ๆเลย แล้วหายไปเลยครับเพื่อนๆ ไปไหนแล้ววะเนี่ย
The elevator at Zero Dam is negative. Find another way out.
เฮ้ย อยู่ข้างล่างนี่ว่ะ เล่นแอบอีกแล้วครับ โอ้โห ชอบแอบจังวะพวกนี้ ผมคิดว่าจะเป็นตี้อื่นที่ไหนได้ไม่ใช่ครับทุกคน เป็นตี้เดียวกันนะฮะ ตัวนี้เหลือ1ตัวครับ นั่นคือไม่ยอมเล่นกับตี้ผมเลยเว้ย ถอยอย่างเดียวเลย ผมขอไม่ตามแล้วกัน แล้วตี้นี้เป็นตี้หนูด้วยนะ เซตปืนกากมากเลย ตามไปเสียเวลานะฮะ เปลืองกระสุนด้วย เฮ้ย แล้วของทองมาไง เหมือนเกมนี้มันจะ drop ง่ายมากๆเลยนะครับ ฟาร์มเงินในเกมได้ง่ายมากเลย ถือว่าเป็นเกมที่แบบสนุกนะ ไม่น่าเบื่อนะทุกคน ตังค์ไม่หมดอะแบบหาของง่ายมาก โอเค เดี๋ยวมาลุ้นข้างในห้องบ้างละกันนะครับ เผื่อเจอของแดง ของทอง drop อีกแล้วครับทุกคน ของแดงไม่ยอมมาหน่อยวะ โอเค ห้องนี้ก็ถือว่าพอได้นะฮะ ได้ของทองมา1ชิ้น มีคนสับสวิตช์จะถอนกำลังครับทุกคน เอาซะหน่อยดีวะ เผื่อได้ของดี อาจจะเป็นตี้ใหญ่ก็ได้นะทุกคน เพราะว่ายังไม่เจอตี้ใหญ่เลย เฮ้ย <laughs> เรียบร้อย อยู่ๆก็โผล่มาให้ยิงเฉยเลยตัวนี้ รับไม่ทันประตูเขื่อนครับทุกคน โอ้โห เสียดาย ไม่รู้ว่ามีตี้หรือเปล่า หรือว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวกดก็ไม่รู้ โอเคทุกคน แฟลชไม่ทำงานแสดงว่าข้างในไม่มีละ โหตัวนี้ปืนเหมือนบอทเลยทุกคน ของกากมากในกระเป๋าก็ไม่มีอะไรเลย โอ้บอทแน่ๆเลยตัวนี้ มาดูของแดงห้องคีย์การ์ดกันดีกว่าครับเพื่อนๆเผื่อมีของแดง drop โอ้โหสีช่องอย่างสวยคิดว่าของทองจะมาซะนะไม่ใช่ว่ะ เอ้ยมันเกลือจังวะเนี่ยมาลุ้นตู้เซฟดิ โอ้โหสองช่อง ของโคตรเกลือทุกคน โอเคแต่ก็พอได้อยู่ครับทุกคนเป็นของทอง drop แต่ก็ของมันควร drop ดีกว่านี้ว่ะทุกคน อันนี้มันง่อยเกินไปผมว่ามาลุ้นกันอีกหนึ่งเซฟ โอ้โห drop ของน่ารักมากอะทุกคนถึงจะเป็นของทองก็ช่างเหอะ มันช่องเดียวเองเหรอเกินไปหรือเปล่าเจม โอเคได้ของทองเพิ่มถือว่าดีอยู่แต่ก็อยากได้ของดีกว่านี้ว่ะทุกคนมันควร drop ของดีกว่านี้เสียดายอยู่ห้องนี้ ของเกลือมาก เดี๋ยวมาลุ้นคีย์การ์ดบัตรฟ้ากันดีกว่าเพื่อนๆห้องนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับเป็นกล่องพยาบาลน่า drop ของแดงมาก นี่ไงทุกคนขนาดไม่ใช่ตู้เซฟนะนี่ยัง drop ของทองเลยทุกคนของอย่างดี ไม่เหมือนห้องเมื่อกี้เลย ของเกลือเกินไป โอเคครับทุกคนตอนนี้คนน่าจะหมดแล้วแหละครับเดี๋ยวผมมาไล่เปิดห้องคีย์การ์ดละกันนะครับตอนนี้ผมมาโรงไฟฟ้าเลยครับทุกคนมาดูห้องคีย์การ์ดโรงไฟฟ้าว่าจะมีของดีๆ drop หรือเปล่านะครับและห้องคีย์การ์ดห้องนี้นะครับมีตู้เซฟ1ตู้นะฮะพร้อมกับพวกเสื้อผ้าอะไรต่างๆให้เราค้นนะครับทุกคน อาจจะมีของแดง drop ก็เป็นได้ โอ้โหของทอง drop ดีมากของแดงไม่มาเลยครับทุกคนในตู้เซฟทำไมมันแบบ มันเกลือจังวะ อยากได้ของหลักแสนขึ้นนะทุกคนเพราะว่าคีย์การ์ดนี่มันแพงมากๆเลยนะเกมนี้เออใช่ครับ คีย์การ์ดที่แบบใบละ 4-5 ล้านเลย มันไม่คุ้มอ่ะถ้าจะได้ของ50,000 60,000นะทุกคน <laughs> ถ้าแบบชิ้นหนึ่งชิ้นละแสนนี่จะโอเคอยู่นะครับ หุ้ยของแดงมาทุกคน <laughs> เรียบร้อยโอเคถ้ามาแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยทุกคนได้การ์ดจอ400,000มาครับเพื่อนๆโอ้โหราคานี้ แรงเวอร์ถ้ามาใส่คอมนี้น่าจะแบบลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอะทุกคน อุ้ยคีย์การ์ด400,000เลยทุกคน แบบนี้สิทุกคนไม่ค่อยแบบ น่าลุ้น ใช่ไหม ของโคตรดีห้องนี้โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปถอนกำลังกันเลยดีกว่าเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมนะครับที่อิ่มโคตรๆเอาละครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับชื่นชอบกันหรือเปล่านะครับสำหรับ Delta Force คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับยังไงเนี่ยก็ฝากทุกๆคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยละกันนะครับทั้งแฟนๆ Arena Breakout แล้วก็ Delta Force นะครับทุกคนยังไงก็ฝากสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยละกันนะครับเอาละครับยังไงเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับทุกคน